Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันจันทร์ที่ 18 มีนาคมนะครับผมก็ครึ่งเดือนแล้วนะสำหรับเดือนมีนาผมก็อีกเดือนเดียวนะก็จะถึงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะ
อ่าใช่ครับ ใช่
ไวเหมือนกันนะไปปีนึงนะผมก็จะได้ชุ่มฉ่ำกันอีกแล้วนะตอนนี้นะเพราะอากาศเราก็กำลังร้อนด้วยนะตอนนี้ต้องการน้ำอย่างแรงนะตอนนี้นะครับผมอ่ะวันนี้อยู่กับผมป๊อกกี้ครับผม
อ่า เอาไปเลยครับ
ครับผมอ่ะแล้วก็มีผลฟุตบอลนะครับแล้วก็ข่าวสารของเรามาอัปเดตเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เริ่มที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะผมก็มีฟุตบอลเตะด้วยกันหลายลีกเลยก็เริ่มที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีเตะด้วยกัน4คู่แล้วก็เริ่มที่คู่ใหญ่ของเรานะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับผมทั้ง2คู่เลยเริ่มคู่แรกนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเชลซีนะผมเปิดบ้านรับการเยือนของเวสต์แฮมนะครับผมเชลซีนะผมถือว่าตอนนี้ครับฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยนะสำหรับเชลซีนะผมก็ไล่แบบว่าชนะมาหลายนัดเหมือนกันนะครับแต่ติดนะผมใช่ผมแล้วก็เมื่อวานนี้ครับเปิดบ้านก็สามารถเอาชนะเวสต์แฮมไปได้2-0เช่นกันนะครับผมแล้วก็เป็นการทำ2ลูกครับจากทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดครับในนาทีที่19แล้วก็อีกลูกหนึ่งครับจากทางด้านของอาซาร์ครับนาทีที่50นั่นเองนะครับผมแล้วก็
ใช่ อ่า ชนะติดต่อกัน อ่า
ในนัดนี้ครับแลมพาร์ดก็ยิงครบ200ประตูด้วยนะถือว่าสุดยอดครับเป็นตำนานกองกลางของเชลซีคนหนึ่งเลย ลูกนี้นะครับผมแล้วก็อาซาร์เป็น Man of the Match ด้วยนะเพราะว่ายิง1แล้วก็จ่าย1 นะถือว่าสุดยอดจริงครับฟอร์มอาซาร์เมื่อวานแล้วก็มาที่คู่หนึ่งครับลอนดอนนะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างสเปอร์นะครับผมพบกับทางด้านของฟูลแลมนะครับผมสเปอร์ครับ
อืม
ก็ฟอร์มไม่ดีจริงๆนะหลังจากที่ฟอร์มดีมาแรกๆนะแล้วอยู่ดีก็ตั้งแต่แพ้ลิเวอร์พูลแล้วก็
ใช่ล้าง แล้วก็แพ้อินเตอร์
แพ้ยาวเลยนะมาแพ้อินเตอร์แล้วเมื่อวานนี้นะผมก็เกมก็ถือว่าสเปอร์เล่นได้ดีนะระดับหนึ่งครับแต่ก็มาพลาดนะผมก็เป็นหน้าของฟูลแลมนะผมมาเฉือนเอาชนะไปได้ 1-0 นะครับผมก็ได้ประตูชัยในนาทีที่ 52 เป็นเขาคนนี้ครับนั่นคือหน้าของเบอร์บาตอฟนั่นเองนะศิษย์เก่ามายิงนะถึงบ้าน
อ่าติดต่อแบบ
รังไก่ด้วยนะ ก็ทำให้ฟูลแลมนั้นก็เก็บ3แต้มไปผมแล้วก็สเปอร์นั้นก็ถือว่าแพ้เป็นการแพ้3นัดติดเลยนะ จากทุกถ้วยนะครับผมนะถือว่าอันดับตอนนี้ก็ยังคู่คี่สนุกนะครับผมสำหรับ
อันดับก็ยังไล่กันอยู่
ใช่ผมสเปอร์ก็ตกมาอยู่ที่4ครับเชลซีก็อยู่อันดับที่3ขึ้นไปนะครับยังไล่กันสนุกสนานมากมาย แล้วก็มาที่คู่อื่นนะผมก็มีทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับก็เสมอนอริชไป1-1นะครับผมแล้วก็มีวีแกนนะครับผมก็เอาชนะทางของนิวคาสเซิลไป2-1ครับผมวีแกนนี่ลุ้นหนีตกชั้นด้วยนะเมื่อวานนี้ชนะมารู้สึกว่า
โอ้อัน นี่ตกชั้นนี่ฟอร์มแรงตลอดนะ
ประจำหนีทุกฤดูกาลจริงๆวีแกนนะต้องจับตาดูว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับผม
ไม่พลาดไม่พลาด
แล้วก็มาที่ลาลิกาสเปนบ้างนะผมวันนี้ครับคู่ใหญ่ก็อยู่ที่ทางด้านของบาร์เซโลนานะผมพบกับทางของราโยบายากาโน่นั่นเองนะครับผมก็เมื่อวานนี้ครับก็ถือว่า สอนเชิงอีกแล้วนะบาร์ซ่านะครับผมวันนี้ก็ได้ประตูขึ้นนำเลยครับตั้งแต่นาทีที่
อ่า
25 ครับจากด้านของดาวิดบีย่านั่นเองนะครับผมจากนั้นครับก่อนเบรกแรกครับนาทีที่ 40 ครับก็เป็นทางด้านของลิโอเนลเมสซี่ครับมาบวกประตูที่2ให้กับทางของบาร์ซ่านั้นนำห่างไป 2-0 ตอนที่ครึ่งหลังครับนาทีที่ 57 นะครับผมก็เป็นทางด้านของเมสซี่คนเดิมนะครับผมนะมาเบิ้ลประตูที่ 2 ให้กับตัวเองผมแล้วก็ทำให้บาร์ซ่านั้นยิงห่างไป 3-0 ด้วยกันนะผมแล้วก็ก่อนหมดเวลานะผมก็เป็นทางด้านของราโยเวกาโน่นั้นก็มาได้ประตูปลอบใจ1ลูกนะก็สุดแล้วก็บาร์ซ่าก็เอาชนะไป3-1ก็ยังเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับผมก็แทบจะรับแชมป์ได้แล้วล่ะบาร์ซ่า
อืม ก็ คงใครเจอบาร์ซ่าตอนนี้ก็คงหนาวแล้ว
เดียว นะฟอร์มดีนะตั้งแต่กลับมาชนะมิลาน
ใช่ ตั้งแต่ถล่มมิลานได้นี่
<laughs> ฟอร์มแบบสุดยอดเลยนะครับผมแล้วก็มาที่คู่อื่นนะผมก็เป็นหน้าของโอซาซูน่านะผมก็แพ้หน้าของแอตมาดริดไป0-2นะครับเซบีย่าผมเอาชนะซาราโกซาไป4-0นะครับผม
กลับมาฟอร์มเดิมเลย
กรานาดาผมเสมอเลบันเต้ไป1-1ผมแล้วก็มาลาก้านะผมก็แพ้หน้าของเอสปันยอลไป0-2นะครับผมแล้วก็มีกาโชเซไอเตอรี่นะครับผมวันนี้มีเตะด้วยกันหลายคู่คู่บิ๊กแมตช์ของเราครับก็อยู่ที่ เอซีมิลานครับพบกับทางของปาเลโมนั่นเองนะครับผมก็เมื่อวานนี้ครับมิลานถือว่าตั้งแต่แพ้บาร์ซ่ามาก็นึกว่าฟอร์มจะเป๋นะแต่ว่าก็ยังเล่นในบ้านก็ยังถือว่าฟอร์มดีนะในกาโชเซียอิตาลีนะผมวันนี้ก็สามารถเอาชนะทางด้านของปาเลโมไปได้2-0แล้วก็ได้2ลูกจาก
อ่า
พระเอกคนนี้อีกแล้วครับนั่นคือทางของบอลโตลี่นั่นเองนะเบิ้ล 2ลูกเลยจากจุด
โอ้ย เทปโอเทปโอ
ใช่ครับจากจุดโทษในนาทีที่8แล้วก็อีกลูกหนึ่งครับในนาทีที่65นะครับผมก็ทำให้มิลานนั้นอยู่
อันนี้ก็ลงทีไรก็ยิงตลอดนะ
อันดับ 3ใช่นะ
บาโลเตลลี่เนี่ย
เขาถือว่าผมว่าเหมาะกับเขาที่สุดแล้วลีกอิตาลีเนี่ย
ใช่นะ
กาโชเซียนะครับผมแล้วก็มาที่คู่อื่นนะครับผมฟิออเรนติน่าครับผมก็เอาชนะทางด้านของเจนัวไป3-2นะครับโตริโนเอาชนะลาซิโอไป 1-0 ครับเพสคาร่านะครับผมก็แพ้ด้านของเกโวไป0-2แล้วก็เซนาผมก็เสมอกับกายารีไป 0-0นะผมนาโปลีครับเอาชนะด้านของแอตแลนตาไป3-2แล้วก็โรม่านะครับผมเอาชนะด้านของปาม่าไป2-0ครับส่วนคู่ซามพ์โดเรียกับอินเตอร์นั้นเลื่อนนะครับผมเลื่อนออกไปน้ำท่วม
เห็นว่าเจอพายุถล่ม
พายุเลยพายุนะครับผม แล้วก็มีบูเดสลิก้าครับ2ลูก2ลูก2คู่นะครับผมเป็นไรเนี่ย
ว่าจะเป๋ตามผมนี่
แล้วก็ ก็เป็นทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะผมก็เปิดบ้านแพ้ทางด้านของสตุ๊ตการ์ดไปครับ2-1นะครับผมแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับกัตบักเอาชนะทางของฮันโนเวอร์ไป1-0ครับนี่คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมามาที่ข่าวสารบ้างครับคุณเอาของคุณปีเตอร์ก่อนดีกว่าวันนี้มีข่าวสารอะไรอัปเดตบ้างเอ่ย
ของผมก็เอามาที่ของนี่เลยก็มันเริ่มกันที่เชลซี ตอนนี้ก็มีข่าวสนใจแบ็กซ้ายอีกแล้ว
บอกสายอีกแล้ว
แบ็กซ้ายจะเอามาแทนแอสลิโค
นะ
แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่รู้ก็ตอนนี้ก็เห็นว่าสนใจไฟโบโคเวนเตาของเรอัลมาดริด
อ๋อควินเทานะ
อ่า ใช่ก็ ยังเป็นตัวสำรองอยู่ในเรอัลมาดริดอยู่เพราะว่ายังต้องแย่งตำแหน่งกับมาเซโล
ใช่ ก็
ก็เห็นมีข่าวว่าเตรียมทุ่ม 18 ล้านปอนด์หัวตัวมาซัมเมอร์เนี้ย
โอ้โห
นะฮะก็ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
นะทีนี้ไม่รู้จะอาจจะปล่อยแต่ก็ไม่รู้ว่าเชลซีจะจริงหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าถามว่าเล่นดีไหมก็เล่นดีนะเวนเฮา
ใช่ ก็ดีนะแต่เชลซีก็มีคู่แข่งนะพอลิเวอร์พูลก็อยากได้เหมือนกัน
นะครับผม ใช่เพราะว่า ใช่นะแล้วส่วนแต่ก็เอามาก็คงก็ต้องเป็นสำรองแอชลีย์โคก่อนอย่างเงี้ยนะยังไงเชลซีก็ต้องเลือกแอชลีย์โคเป็นเบอร์แรกอยู่แล้ว
นะแต่ว่าต้องดู ใช่ แต่ถ้าไปลิเวอร์พูลได้เป็นตัวจริงนะ
อืม
เพราะโคเซ่เลเก้คงสู้ไม่ไหวอะ
<laughs> อ่ะ
นะ
อย่างเงี้ยก็ต้องรอดูครับว่าจะย้ายทีมหรือไม่แล้วจะไปอยู่ทีมไหนนะครับ
อ่า แล้วก็มาต่อกันอีก ก็เป็นทีมใหญ่เลยทีมรองแชมป์ของพรีเมียร์ลีกก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับผม ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ เราจ่าฝูง
แชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว
<laughs> แล้วก็รองจ่าฝูงปีนี้เอาเป็นรองแชมป์ปีนี้เลยได้ว่าได้
<laughs> ว่าจะเป็นรองแชมป์ปีนี้แหละ
<laughs> นะ
ก็ตอนนี้มีข่าวว่าสนใจอยากได้ราฟาเอลฟานเกาของ
อ่า ครับผม
แอตเลติโกมาดริดเนี่ย
อ่า
เตรียมทุ่มงบให้2 ล้านปอนด์
อืมนะ
ทุ่มสุดๆนะ
แหลกเลยนะพูดนะกับพูดถึงว่ากองหน้าตอนนี้ของแมนซิตี้นี่ก็มีปัญหาหลายคนเลยนะ
ก็ตอนนี้มีข่าวว่าเซร์จิโอ อากูเอโรเนี่ยมีข่าวว่าจะเสีย
อืม
ตัวให้กับทางด้านเรอัลมาดริด
อืม เสียตัว <laughs> ใครไปเอาเขา <laughs> นะ
หมายถึงย้ายทีมไงย้ายทีม
อ๋อ
แล้วก็อีกคนนึงเอดินเซโก้เนี่ยจะย้ายกลับไปเยอรมัน
อืม ไอเดนสโก้นี่มีข้อมูลที่หนักแน่นหน่อยมีสิทธิ์ย้ายไปสูง
ใช่อาจจะย้ายไปเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก
ใช่นะครับผมนะ
ก็เหลืออยู่ก็ใครอ่ะคาร์ลอสเตเวส
เดวิดตัวเดียว
แล้วใครอีกคน
ไม่ <laughs> มีแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้วนะ
ก็มีสิทธิ์ที่จะต้องทุ่มซื้อแล้วแหละนะเพราะหลังๆฟันกาวกับเชลซีก็เริ่มจะข่าวจะเริ่มจะเงียบแล้วนะ
ก็ ใช่ อ่า
ตอนนี้กลายเป็นของแมนซิตี้แล้วนะอย่างนี้ก็ต้องรอดูครับเพราะเห็นก็บอกว่ามีข่าวก่อนหน้านี้ก็คือแมนซิตี้จะผ่าตัดทีมใหญ่นี่ว่าจะขายถึง10
อ่า
คนด้วยกัน โอ้
พูดถึงเรื่องขายตัวเนี่ยก็
อ่า
มีแววว่าจะขายเหมือนกันก็เป็นคนนี้เลยเป็น
ใช่ครับ
ซาเมียนาสรี
อืมอันนี้1
อ่า
ใน 10ใช่ที่มีข่าวออกมา
ใช่ ที่ซื้อมาจากอาร์เซนอล24 ล้านปอนด์
ใช่นะ
แต่ตอนนี้ มีเปแอสเชของฝรั่งเศสเนี่ย
อืม
มาติดต่อทาบทามตัวนักเตะแล้ว
อืม
อ่า
กลับไปเล่นในลีกบ้านเกิด
ก็ ไม่แน่ว่าสิ้นฤดูกาลนี้อาจจะได้ย้ายเลย
เขาบอกว่าทุ่มค่าตัวเยอะอยู่เหมือนกันนะให้กับทางของนัสรีนะ
อ่า ใช่ เพราะว่าฤดูกาลนี้โค้ชมันชินีออกมาตำหนินาสรีเหมือนกัน
อืม เล่น
ว่าออกมาเล่นเล่นไม่ดี
ฟอร์มหลุดนะนัสรีฤดูกาลนี้ฟอร์มหลุดแล้วก็เป็นตัวจริงน้อยมากด้วยฤดูกาลนี้ก็ถ้าย้ายไปอยู่เปแอสเชก็ดีนะก็โอกาสที่จะกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งก็มีสูง
ฟอร์มหลุด ใช่ ใช่ อ่า
นะเพราะไม่งั้นถ้าฟอร์มหลุดงี้โอกาสหลุดทีมชาตินั้นจบเลยนะ
ใช่ จบเลย
สำหรับนาสรีนะก็ถือว่าฟอร์มเขาดีจริงๆนะนาสรีแต่ย้ายไปไงก็ต้องรอ
อืม แล้วก็กองกลางแมนซิตี้ตอนนี้ก็แน่นเอียด
แน่นแน่นจริงๆนะ
เบียดยากอ่ะ
อ่ะเอาที่ข่าวของผมบ้างนะครับผมอันนี้ก็ไปที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างนะหมายถึงแมนซิตี้แล้วต้องมีแมนยูด้วยนะครับผมก็มีข่าวออกมานะครับผมก็สื่อดังครับของประเทศอังกฤษนะผมก็มีรายงานมาครับว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเตรียมที่จะขายทางด้านของแอนเดอร์สันนั้นออกจากทีมในซัมเมอร์นี้แล้วนะครับผมว่าแอนเดอร์สันนะครับผมก็หลังจากที่ฤดูกาลนี้ครับก็มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่เรื่อยๆนะเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวเจ็บนะแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงบ้างด้วยใช่แล้วก็ฟอร์มก็ถือว่าตกต่ำอยู่เหมือนกันนะสำหรับนักเตะบราซิลวัย
อ่ะ อ่า เจ็บออดแอดแอด
24 ปีรายนี้นะผมก็ทำให้ครับมีข่าวมาว่าเตรียมที่จะขายทิ้งในซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยนะผมเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะผมทางด้านของเซอร์อเล็กซ์สันนี่ก็เคยซื้อแอนเดอร์สันเนี่ยมาจากปอร์โต้นะครับผมถึง 17 ล้านปอนด์นะเมื่อ 16 ปีก่อนนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะขายให้กับทีมไหน แต่เขาก็เล็งกันไว้ว่าน่าจะเป็นทีมในโปรตุเกสเลยนะที่จะคว้าซื้อไปไม่รู้ว่าเป็นปอร์โต้ทีมเก่าหรือเปล่านะยังไงก็ต้องรอดูนะครับผมว่าแอนเดอร์สันนั้นจะย้ายจริงไหมทีมไหนจะคว้าไปนะครับผมเอาพูดถึงแมนยูแล้วก็ต้องพูดถึงลิเวอร์พูลต่อนะครับผมอันนี้ก็เป็นอดีตนักเตะลิเวอร์พูลนะครับผมแต่ก็อยู่ในเรอัลมาดริดนะครับผมนั่นคือทางของอลอนโซ่นั่นเองนะครับชาบีอลอนโซ่ครับคุณชาย
อืม อ่าอยากกลับโฮมไง
นะครับผม มีข่าวนะครับว่าเตรียมที่กับผมแล้วก็เจอราร์ดนั้นก็เตรียมที่จะอ้าแขนรับด้วยนะโรเจอร์เองนะก็บอกว่าเตรียมที่จะดึงทางด้านของอลอนโซ่นั้นกลับมาด้วยนะผมแล้วก็มีสื่อนะครับของทางด้าน สื่อสเปนนะครับก็ออกมานะครับว่าทางด้านของอลอนโซ่นั้นออกมาเปรยๆครับว่าเตรียมที่จะแยกทางกับเรอัลมาดริดในสิ้นฤดูกาลนี้ด้วยนะผมก็ไม่ได้ต่อสัญญาออกไปนะผมเพราะว่าทางด้านของแม้ว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงทุกนัดนะในการไว้วางใจของมูรินโญ่ก็ตามนะผมก็มีข่าวออกมาครับว่าสิ้นฤดูกาลนี้มูรินโญ่ก็มีสิทธิ์ลาเหมือนกันนะครับผมถ้ามูรินโญ่ไปทางด้านอลอนโซ่นั้นก็อาจจะไม่ได้อยู่เรอัลมาดริดเหมือนกันนะครับ
อ่า นักเตะก็คงต้องไปตามๆกัน
ใช่นะครับผมยังไงก็ตามนะครับผมก็แฟนลิเวอร์พูลนั้นก็คงอาจจะแบบอยากให้ซื้อกลับมาจริงๆนะผมมาประสานงานกับเจอราร์ดในแดนกลางนะถือว่า
ใช่นะ
31 ปีเองยังเล่นได้เยอะนะสำหรับอลอนโซ่นะครับยังไงก็ต้องรอรุ้นกันนะครับว่าอลอนโซ่นั้นจะกลับมาถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่นะครับผมในฤดูกาลหน้า
ยังอยู่ได้อีก
แล้วก็มาที่ข่าวหนึ่งครับอันนี้ไปที่สเปนอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เป็นทางด้านของอเล็กซิสซันเชสนั่นเองนะครับผมก็เป็นของบาร์เซโลนานะครับผมนักเตะคนนี้
อ่า จะย้ายออกไป
ใช่แล้วนะครับผมเพราะว่าหลังๆมานี่ฟอร์มตกอย่างแรงนะครับผม
รู้สึกเบื่อเลย
รู้สึกเบื่อนะผมก็มีข่าวมานะครับว่าแข้งวัย 24 ปีคนนี้นะผมที่ย้ายมาจากอูดิเนเซ่นะมาอยู่กับด้านของบาร์เซโลนาผมก็บทบาทในฤดูกาลนี้ลดน้อยลงนะผมแล้วก็ล่าสุดครับได้มีการทาบทามนะครับพูดคุยกับทางด้านของสโมสรใหม่แล้วนั่นคือด้านของอินเตอร์มิลานนั่นเองนะผมแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วก็เตรียมที่จะตกลงค่าตัวกันนะผมแล้วก็ย้ายในซัมเมอร์นี้นะผม
อืม โอ้ย้ายไปอยู่อิตาลีก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่นะผมก็โดยเขาบอกว่าค่าตัวนั้นก็จะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์แต่ก็บอกอาจจะมีการตกลงกันอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านปอนด์ก็เป็นได้นะ
นะ
ยังไงก็ต้องรอดูครับก็ถือว่าอายุอานามก็ยังพอดีพอดีเบญจเพสพอดีนะแต่ก็เล่นอิตาลีก็น่าจะเล่นได้ดีนะสำหรับอาเลซิสนะครับผม
ใช่ เอ่อ ไปอยู่บาร์ซ่าแล้วมัน
นะ
ไม่ได้มันทีมมันบุกอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โหนักเตะเขาเทพ ใช่นะนี่พูดถึงว่าถ้าเป็นเด็กปั้นบาร์ซ่าจริงก็ไม่ค่อยขายหรอกแต่นี่เด็กซื้อมา
ใช่ ซื้อมาเตรียมขายออก
เล่นไม่เข้ากับทีมกับเด็กปั้นขึ้นมา
ดูอย่างบิย่านะบิย่ามีข่าวจะขายตลอด นะ
แต่ตอนนี้บีย่าเล่นดีนะ
ขอบิย่ากลับมาเล่นดีก็
ยังไง ผมว่าไม่ขายหรอก
เงียบ
บีย่านะครับผมมาปิดท้ายที่ข่าวฟุตบอลไทยบ้างนะผมวันนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆนะครับผมนั่นคือด้านของแชปปุยนั่นเองนะผมก็ล่าสุดนะครับผมก็ ใน เมื่อวานนี้ครับที่ลงอุ่นเครื่องกับกาตาร์นะผมก็ไม่ได้ลงนะครับแข่งขันเพราะว่าล่าสุดครับ FC ครับออกมาระบุว่าทางด้านของแชปปุยนั้นไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเป็นสัญชาติไทยด้วยนะแม้ว่าจะเป็นลูกครึ่งไทยสวิตก็ตามนะครับผมแต่ก็ไม่มีหลักฐานว่าไม่มีใบสูติบัตรแจ้งเกิดนะครับผมที่ให้ระบุว่าเป็นคนสัญชาติไทยจริงแล้วก็ในAFC
อ๋อ
นะผมก็ในทางเอเชียนคัพเนี่ยโปรแกรมรายการนี้นะผมเขาบอกว่าระบุว่าถ้านักเตะ เคยลงให้กับประเทศอื่นแล้วก็ไม่สามารถลงในรายการนี้ได้นะครับผมก็ทำให้แชปปุยนะกองกลางที่กำลังมาแรงตัวเก่งนี้ก็ต้องอดเล่นในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพไปด้วย
อ่า ก็ ก็อดเล่นไป
ใช่นะถือว่าโชคร้ายไปนะกำลังฟอร์มดีเลยนะแชปปุยแต่พวกรายการอื่นยังอาจจะลงได้นะยังก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผมอ่ะวันนี้หมดแล้วนะครับผมสำหรับข่าวสารของเรานะครับผมยังไงก็โปรแกรมวันนี้ไม่มีครับนอนหลับกันยาวๆนะครับผมก็
อืม นอนหลับพักผ่อน
ใช่นะผมเดี๋ยวก็ยังไงก็เดี๋ยวก็มาพบกับพวกเราได้ใหม่เช่นเคยผมในวันพรุ่งนี้กับรายการ
รักบอล
Rakball Live สวัสดีครับ
ไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.